สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ใครกำลังคลั่งรักคุณ ตกหลุมรักคุณนะคะคลั่งรักคุณหนักมากในเวลานี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านนะคะ ขออนุญาต หยิบไพ่แทนคุณ เป็นการดูดวงโดยรวมพลังงานอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้เป็นไว้เวอร์ซ่าอยากให้ทุกท่านรับเอาแต่ส่วนดี มาส่งพลังงานความสุขเนาะ เขาว่ากันว่าไพ่ยิปซีมีความแม่นยำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณอยากให้มันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทักมาค่ะ My Honey สี่สิบสี่ ไอ ดี Line แลกเปลี่ยนพูดคุยหรือจับจองคิวกันได้ ตรงนี้เป็นการสุ่มเท่านั้นนะ มาส่งกำลังใจความสุขความหวังดีค่ะหรือเปล่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถเอาไปตัดสินใดๆได้นะ ถ้ามันดีรับ การตัดเราจะเอาการตัดเป็นตัวตน เพราะว่าใน TikTok หรือใน Facebook เนี่ยมันจะพูดได้สั้นๆ ถ้าอยากดูยาวๆ My Honey Four เว้ย My Honey Magical ค่ะ เออนะ คิงเหรียญ แปดเหรียญ และสิบถ้วยค่ะ โอ้ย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 โป๊ะนะคะ อะไรยังไง ตัวของคุณเนี่ยนะ เราเห็นว่า ช่วงนี้นะมีอะไรบ้างพฤษภกันมังกร และกรกฎพิจิกมีน คุณจะร่ำรวย คุณจะถูกหวย คุณจะโชคดี วันนี้เป็นวันดีของสำหรับนักลงทุนนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ถ้าคุณเสี่ยงคุณจะถูก คุณมีโอกาสถูก ถ้าคุณไม่ไม่เคยซื้อหวย คุณบอกคนอื่นหรือให้คนอื่นหยิบให้ก็ได้ หรือถ้าคุณยังไม่ซื้ออีกบอกขนาดนี้ อืม คุณจะได้โชค จะมีผู้หญิงผู้ชายสายเปย์คุณพ่อคุณแม่อุปถัมภ์หรือผู้หญิงผู้ชายคนรักของคุณนั่นแหละ จะมาเปย์คุณค่ะ และคุณจะได้ไปกินไปดื่มมีความสุขช่วงนี้ชีวิตดีๆ ระวังระวังน้ำหนักขึ้นนะ และอะไรจะมีความสุขมาก เมื่อเรามีเงิน เรามีคนที่รักเรา เราก็จะมีความสุขเพราะเราไม่มีเรื่องเครียด เงินไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าใจคน แต่ถ้าไม่มีแล้วคุณจะรู้ว่ามันเครียดแค่ไหน มาดูกันค่ะขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณเนาะใครกำลัง คลั่งรักคุณมาแล้วสามใบนะ ใครบ้าง หนึ่งดาบ The Death และ Nine of Pentacles อาเรามองเห็นมีมิถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรและลัคนาราศีพิจิกค่ะ พิจิกก็จะมีคนมาอังคารได้เออ แล้วยังไงเรามองเห็นเป็นลักษณะคนที่คลั่งรักคุณหนักมากนะ เป็น คนฉลาดเป็นคนเก่ง The Death เนี่ย Death and Rebirth อาจจะหมายถึงคนรักเก่าของคุณก็ได้ที่จบกันไปแล้วเขาอยากกลับมา เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ถามว่าในช่วงนี้เขาคลั่งรักคุณใช่คลั่งมากเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คิดเรื่องอะไรก็ยังมีคุณวนเวียนอยู่ในหัวเขานะ แต่ถามว่าเขาจะมาเปิดเผยอะไรใดๆไหมยังเหมือนเขาก็เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ อ่างอยากก็ได้เออนะเขากำลังรวบรวมความกล้าและกำลังหาหนทางนะทีนี้มาดูต่อว่า เขาจะทำอย่างไรอ่าคนนี้ที่คลั่งรักคุณใช่คนรักเก่าไหมเขาจะทำยังไง หลังจากนี้ใช่ค่ะเขาเป็นคนรักเก่าเขาหาหนทางกลับมาแน่นอนสองดาบสามถ้วยและหกดาบหมายถึงเขากำลังหาวิธีคิดที่จะก้าวเข้ามากลับเข้ามาในชีวิตคุณเอาชนะจิตใจคุณอาจจะเข้าทางเพื่อนของคุณเพื่อนสนิทของคุณก็เป็นได้และอะไรอีก อ่าหกดาบคานการกลับมาของเขาในคราวนี้นะอ่าเราถามแต่เขาเขาอยากกลับมานู่นนี่นั่น คุณควรให้โอกาสเขาไหมเราจะถาม ให้คุณด้วยวันนี้นะคะคุณควรทำอย่างไรกับเขาคุณควรให้โอกาสเขาไหมได้สองเหรียญสามเหรียญและสี่เหรียญ คุณให้โอกาสเขาได้วางเขาไว้ได้เป็นเพื่อนได้เป็นกัลยาณมิตรได้แต่คนนี้หนึ่งถึงสามเดือนมีอิทธิพลถึงหกเดือนยังไม่เหมาะที่จะเป็นคนรักค่ะนะ อ่าแล้วในอนาคตคนนี้ เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานเพื่อเป็นคนที่ดีเป็นคนรักที่ดีได้ไหม อะไรที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่เนาะไพ่ไม่หลอกหมอไม่อวยค่ะเจ็ดช่วยให้คุณมองหาสิ่งใหม่ดีกว่าเนาะอาจจะมีคนดีๆที่เข้ามา ส่วนคนนี้คลั่งรักแล้วยังไงเขาก็ยังไม่เหมาะที่จะเป็นคนรักที่ดีเขาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนรักโอ้ยเป็นเพื่อนเป็นคนที่ทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ไม่เหมาะที่จะเป็นคนรักอย่างที่บอกนะค่ะอ่ะแล้วถ้าคนนี้ไม่ใช่แล้วคนที่คลั่งรักคุณยังไม่ใช่แฟนยังไม่ใช่เนื้อคู่กระดูกคู่ของคุณในช่วงนี้จะมีคนดีๆเข้ามาไหมนะคะ ห้าดาบเด็กถือไม้และสองถ้วยมีค่ะแต่ต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะ เรามองว่าผ่านเดือนตุลาไปก่อนค่ะถ้าผ่านเดือนตุลาไปแล้ว ดาวอยู่ดวงดาวโยกย้ายดาวใหญ่ๆย้ายหลายดวง ทีนี้มันจะส่งผลให้คุณได้พบเจอคนรักที่อายุน้อยกว่าเป็นเด็กนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนนี้มีความเป็นคู่กับคุณมากกว่าคุณมีโอกาสได้รับประทานอาหารอ่อนๆย่อยง่ายค่ะก็จะประมาณนี้มาดูไพ่สรุปสำหรับคุณหนึ่งใบนะไพ่อยากบอกอะไรคุณในวันนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณที่สุด ว้าว ราชินีถ้วย ใด ๆ คือความสุข ใด ๆ คือความรัก ใด ๆ คือความอบอุ่น ช่วงนี้คุณจะมีความสุข คุณจะเข้าจิตเข้าใจตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิ แต่คุณจะรู้ตามทันหัวใจตัวเอง คุณรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือรักคนแบบไหน คุณดูมีความสุขมาก มีเสน่ห์มากนะ ช่วงนี้ความสุขอยู่ที่คุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข แต่สิ่งที่ระวังเนาะ ราชินีถ้วย สิ่งที่เฝ้าระวังระวังอารมณ์ emotion คิดมากคิดเยอะ มีความสุขก็จริงแต่ว่าอ่อนไหว คิดเยอะ sensitive ไปหมด ระวังค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์หรือกดหัวใจกดบวกกด subscribe กดติดตามกดให้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ